ค่ะก็ขออนุญาตเริ่มตามเวลานะคะวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าว ดัชนีของเดือนมีนาคม 2567 นะคะแล้วก็ประกอบกับเดือนนี้เป็นเดือนที่ สิ้นสุดไตรมาสที่1นะคะของเดือนของปี 2567 ด้วยนะคะทางสศอ.ก็เลยจะขอให้ข้อมูลภาพรวมของไตรมาสไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะ เริ่มเลยนะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหม อ่ะเปิดระบบแล้วกันนะคะช่วยระบบเปิดแล้วใช่ไหมคะ เปิดแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็มีทางสื่อมวลชนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นพี่จะเริ่มนะคะค่ะ ค่ะครั้งนี้ก็เป็นการแถลงข่าวดัชนีของเดือนมีนาคม 2567 นะคะ ขออนุญาตเริ่มข้อมูลเลยนะคะก็ เป็นไปตามคาดนะคะว่าเดือนมีนาคมปี 2567 เนี่ยก็ยังอยู่ในแดนลบนะคะติดลบเหตุผลสำคัญเนี่ยก็มาจากหลายปัจจัยนะคะปัจจัยแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ฐานของเดือนมีนาคมปี 66 เนี่ยถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยค่าดัชนีอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ API ของเดือนมีนาคม 2516 เนี่ยอยู่ที่ 109.68 ซึ่งถือเป็นช่วงที่เราเนี่ยเริ่มกลับมาผลิตแบบเต็มแล้วนะคะจริงๆเราเริ่มกลับมาผลิตแบบเต็มแล้วตั้งแต่ปี 65 นะคะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยทางจีนเองก็ยังไม่ได้เริ่ม การผลิตเต็มทุกภาค ทุกสาขาอุตสาหกรรมนะคะก็เลยทำให้ไทยเนี่ยยังได้อานิสงส์อยู่พอมาเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนในปี 67 เนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยอยู่ในแดนลบนะคะก็คือลดลงนะคะอีกตัวหนึ่งสาเหตุก็มาจากเรื่องการผลิตยานยนต์ลดลงไปเดือนที่8นะคะเรื่องไปการหดตัวทั้งภายในแล้วก็การส่งออกนะคะ ก็แต่ว่ามีแนวโน้มดีขึ้นนะคะเพราะว่ายอดจองของงานบางกอก International Show ที่ International Motor Show ปี 2024 ปี 2024 โทษนะคะ 2024 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปลงรายละเอียดตอนเราพูดเรื่องของ สาขาที่มีผลส่งผลลบหรือบวกต่อดัชนีแล้วกันนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือยังอยู่ที่หนี้ภาคครัวเรือนอยู่ในระดับสูงนะคะก็สูงยังอยู่ในระดับสูงอัตราดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่นะคะ ตัวที่3ตัวที่4ก็คือเรื่องการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมก็ถือว่าเริ่มมีการหดตัวเป็นเดือนแรกในรอบ6เดือนนะคะเราจะเห็นได้ชัดจากมูลค่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยหดตัว 12.3% เลยแล้วก็การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมที่ไม่รวมทองคำอาวุธรถถังแล้วก็อากาศยานรบเนี่ยหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 5.6 ซึ่งมาจากฐานสูงในเดือนเดียวของปีก่อนด้วยนะคะยังมีตัวเดียวค่ะที่ยังมีสถานะเป็นบวกนะคะแล้วก็อาจจะช่วย พยุงตัว MPI ของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่การท่องเที่ยวหรือว่า แม้กระทั่งการบริโภคภายในก็ยังไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าการท่องเที่ยวยังขยายตัวก็ส่งผลอุตสาหกรรมที่พึ่งพาการท่องเที่ยวนะคะก็ได้รับอานิสงส์ไปนะคะอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มการกลั่นน้ำมันพวกนี้นะคะก็เป็นผลดีก็จากการคาดการณ์นักท่องเที่ยวสะสมตัวเลขจริงๆเลยนะคะไม่ใช่คาดการณ์มีจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ 9.37 ล้านคนหรือว่าเพิ่มขึ้น 44% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะคาดว่านักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ใน ที่เราเก็บข้อมูลนี่คือเดือนมีนาคมนะคะเดือนเมษายนเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ททท.เองก็คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งปีเนี่ยอยู่ในประมาณ35ล้านคนนะคะรายได้รวมก็น่าจะอยู่ที่3ล้านล้านบาทซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นความหวังของทางดัชนีอุตสาหกรรมเหมือนกันว่าอุตสาหกรรมที่พึ่งพาการท่องเที่ยวก็อาจจะได้อานิสงส์ ไม่ติดลบหรือว่าบวก บ้างนะคะในไตรมาสถัดไปนะคะขออนุญาตไปที่รายละเอียดเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่เรียนไปนะคะว่าเดือนมีนาคม 2017 เนี่ยอยู่ที่MPI อยู่ที่ระดับ 104.06 นะคะหรือหดตัวร้อยละ 5.13 จากปี 66 เรียนไปแล้วนะคะว่าปี 66 เนี่ยเราอยู่ที่ 109 กว่าๆนะก็หดตัวไปประมาณสัก 5.13% year on year นะคะถ้าทั้งไตรมาสเลยตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 31 มีนาคมเนี่ย ทั้งไตรมาสเลยเนี่ยหดตัวเฉลี่ยที่ 3.65 นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ CAPU หรืออัตราการใช้กำลังการผลิตเนี่ยของเดือนมีนาคม 2017 ก็อยู่ที่ระดับ 62.39 ถ้าทั้งไตรมาสก็จะอยู่ที่ 60.45 นะคะ โอเคค่ะได้เลยค่ะก็มาดูอุตสาหกรรมที่ส่งผลบวกต่อดัชนีนะคะอย่างที่พี่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะมีอุตสาหกรรมการกลั่นน้ำมันนะคะบวกไป 5.32 นะคะก็จากกลุ่มของอุตสาหกรรมน้ำมันเครื่องบินนะคะก๊าซหุงต้มแก๊สโซฮอล์91เป็นหลักนะคะตามความต้องการที่มีการเดินทางขยายตัวต่อเนื่องโดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะคะก็มีการท่องเที่ยวภายในประเทศด้วยนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมมานะคะมีวันหยุดต่อเนื่องหลายหลายช่วงเวลาเลยตั้งแต่เดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นตรุษจีนนะคะมีนาคมแล้วก็ ช่วงเตรียมสำหรับการเมษายนเนี่ยก็จะมีวันหยุดยาวต่อเนื่องเยอะนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยน้ำมันเครื่องบินก็มีการขยายตัวการผลิตสูงก็ทำให้กลุ่มนี้ขยายตัวไป 5.32% นะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแป้งมันสำปะหลังนะคะจาก จริงๆแล้วอันนี้เป็นไปตามปริมาณหัวมันสดที่เข้าสู่โรงงานปีที่แล้วเนี่ยถ้าจำได้มันจะมีเรื่องโรคใบด่างนะทำให้ผลผลิตของกลุ่มมันสำปะหลังหรือตัวหัวมันเนี่ยเข้าสู่โรงงานน้อยอีกอันหนึ่งคือหัวมันสดช่วงนี้ราคาดีด้วยนะคะก็ทำให้เกษตรกรเนี่ย ก็ เร่งรัดการขุดมันสดนะคะเพื่อส่งเข้าสู่โรงงานอีกประการหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันในคณะกรรมการดัชนีก็คือช่วงเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วง ที่มันน่าจะหมดแล้วนะคะเพราะว่า พฤษภาคมก็อาจจะเริ่มมีฝนแล้วนะคะจริงๆเราก็จะเห็นเริ่มมีฝนปลายแล้วก็เริ่มจะหัวมันน่าจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพีคนะคะช่วงการผลิตสูงสุดของกลุ่มของหัวมันนะคะก็เลยทำให้ตัวกลุ่มแป้งมันเนี่ยบวกไปเกือบ 50% เลยนะคะ 17.65 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มอาหารสัตว์สำเร็จรูปละค่ะอันนี้ก็จะมี2ตัวนะคะที่มีการขยายตัวค่อนข้างดีอันนี้บวกไป 8% นะคะก็มีจากกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือพวกกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงตามบ้านก็พวกสุนัขแมวนะคะพวกนี้ โตค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ จากการนิยมเลี้ยงสุนัขและแมวเพิ่มขึ้นจริงๆก็นิยมเลี้ยงมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะคะแล้วก็น่าจะสัตว์กลุ่มนี้จะโตขึ้นนะคะบริโภคเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่โตก็คือเป็นอาหารสุกรค่ะอาหารสุกรก็โตขึ้นเยอะเพราะว่าไปรองรับเรื่องของการขยายตัวจากการส่งออกที่บวกไปตั้ง 33% เลยนะคะก็ ทำให้กลุ่มอาหารสัตว์สำเร็จรูปเนี่ยโตขึ้นในทั้งสองกลุ่มก็คืออาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาหารสุกรแปรรูปนะคะค่ะ เชิญเลยค่ะสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมที่ส่งผลลบต่อดัชนีนะพี่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเป็นกลุ่มที่มี เขาเรียกว่ามีสัดส่วนน้ำหนักของการคำนวณ NPI สูงเนี่ยนะคะ พอลงเนี่ยก็จะดึงเยอะก็คือกลุ่มรถยนต์นะคะกลุ่มรถยนต์เนี่ยจริงๆเมื่อสัก2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการลงในกลุ่มของรถยนต์สำหรับการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเรียนไปว่าเรื่องความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อเรื่องหนี้ครัวเรือนในระดับสูงแล้วก็มีการยึดรถเยอะมากขึ้นนะคะยึดรถมือสองทำให้รถมือสองเนี่ยคุณภาพดีๆก็เข้าสู่ตลาดเยอะเพราะฉะนั้นคน ผู้ประชาชนก็นิยมไปหันใช้รถมือสองแทนแต่ว่าของเดือนนี้เนี่ยนอกจาก ลดนะคะปริมาณในส่วนของการบริโภคภายในประเทศแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นการลดปริมาณของกลุ่มส่งออกด้วยนะคะโดยกลุ่มส่งออกเนี่ย มีแนวโน้ม จริงๆไม่ได้มีแนวโน้มลดลงแต่ว่ามีการลดลงในกลุ่มของประเทศหลักๆ2ประเทศนะคือ ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะคะซึ่งเมื่อช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยเขามีการสั่งซื้อเยอะมากสูงมากนะคะเนื่องจากว่าทางฟิลิปปินส์และอินโดเนี่ยกลับมาเปิดประเทศในช่วงนั้นแล้วก็มีการ ซื้อรถไปสำหรับ ทั้งกลุ่มของรถยนต์นั่งขนาดเล็กแล้วก็รถปิกอัพด้วยนะคะแต่พอมาช่วงปีนี้ค่ะอาจจะเป็นช่วงที่กำลังซื้อลดลงหรือว่าตลาดเริ่มอิ่มตัวนะคะก็เลยทำให้กลุ่มนี้ของประเทศฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นรถปิกอัพกับรถยนต์นั่งขนาดเล็กเนี่ยก็เลยมีการลดลงตามการสั่งซื้อที่ลดลงจากต่างประเทศด้วยนะคะนอกจากการสั่งซื้อที่ลดลงในประเทศแล้วนะคะก็ยังลดลงในส่วนของการส่งออกด้วยนะคะอย่างที่พี่เรียนไปแต่ว่าแนวโน้มนะคะก็มีคนถามเยอะว่าแนวโน้มดีขึ้นไหมแนวโน้มของไตรมาสต่อไปรถยนต์จะผงกหัวขึ้นมาดั้งได้ไหมเพราะว่าเราติดลบมา8เดือนต่อเนื่องแล้วนะคะสำหรับกลุ่มรถยนต์ก็พี่เรียนว่ามันก็มีตัวเลขอยู่ตัวหนึ่งอะค่ะคือยอดจองจากงานมอเตอร์โชว์ 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยมียอดจองรถยนต์อยู่ที่ประมาณสัก 53,438 คันนะคะซึ่งแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มรถยนต์สันดาปภายในเนี่ย มียอดจองอยู่ที่ 35,921 คันนะคะแล้วก็มีรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ 17,517 คันนะคะคือยอดจองรถยนต์ของปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 16.21% เมื่อเทียบกับช่วงเดือนของปีก่อนนะคะอันนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า แนวโน้มของการผลิตเพื่อรองรับการสั่งซื้อจากงานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็อาจจะมา เพิ่มในช่วงของเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมนะคะเราก็มองว่าอาจจะติดลบน้อยลงนะคะถ้า สถานการณ์มันดีขึ้นหรืออาจจะเป็นบวกก็ได้นะคะอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการพิจารณา อยู่นะคะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับกลุ่มรถยนต์ก็เป็นการลดในเกือบทุกกลุ่มเลยรถยนต์นั่งขนาดใหญ่ก็ลดรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลก็ลดนะคะสำหรับ น้ำตาลทรายดิบนะคะน้ำตาลทรายดิบเป็นช่วง ซีซั่นประกอบด้วยนะคะแล้วก็จริงๆปีนี้จากตัวฝนทิ้งช่วงมีภัยแล้งที่ในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้ตัวผลผลิตอ้อยก็ไม่ได้สูงมากนะคะแล้วก็อ้อยก็มีการปนเปื้อนตัวกากใบสูงนะคะก็ทำให้ ผลผลิตออกมาเนี่ยยิวไม่ค่อยดีนะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูกาลแล้วก็เลยทำให้น้ำตาลติดลบไป 25% นะคะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือกลุ่ม IC ก็ชะลอตามการ เศรษฐกิจโลกนะคะการบริโภคการลงทุนลดลงแล้วก็ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังไม่ได้บรรเทา ความน่ากังวลลงไปนะทำให้กลุ่ม IC เนี่ยลดลง 15.33% นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มที่มีผลต่อดัชนีทั้งบวกและลบนะคะของเดือนมีนาคม 2567 นะคะค่ะ สำหรับกลุ่มที่เมื่อกี้พี่พูดถึงไตรมาสนะคะคือพูดถึงภาวะอุตสาหกรรมของไตรมาสด้วยนะคะก็คือถ้ารวมทั้งไตรมาสเลย MPI ก็ติดลบไป 3.65% นะคะ 3. ร้อยละ 3.65 กลุ่มอุตสาหกรรมที่ส่งผลลบต่อดัชนีก็จะเป็นยานยนต์ค่ะ เมื่อกี้เราติดลบของเดือนนี้ 22% เศษๆใช่ไหมคะ ถ้ารวม 3 เดือนหรือ 1 ไตรมาสเนี่ยติดลบไป 16.75 เลยนะคะ ภาวะผลผลิตลดลงก็จากรถปิกอัพนะคะรถยนต์นั่งขนาดเล็กเป็นหลัก จากกำลังซื้อในประเทศที่อ่อนแอลงนะคะ แล้วก็เรื่องของสถาบันการเงินปล่อยกู้ยากนะคะ แล้วก็มี รถมือสองลงไปสู่ตลาดรถมือสองสูงขึ้นทำให้คนส่วนหนึ่งก็ไปหันไปบริโภครถยนต์มือสองที่มีราคาถูกกว่าค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะคะที่ลดลงไปเยอะๆก็คือกลุ่มของน้ำมันปาล์มนะคะ น้ำมันปาล์มลดไป 20.62% เลยจากภาวะผลผลิตของน้ำมันปาล์มลดลงจำได้ไหมคะปีที่แล้วช่วงในการของปีก่อนน้ำมันปาล์มเยอะมากนะคะเพราะว่าผลผลิตเนี่ยเยอะแล้วก็มีการบำรุงผลปาล์มมาตั้งแต่ปี 65 ทำให้ปี 66 เนี่ยน้ำมันปาล์มก็มีผลผลิตสูงของปีนี้ก็เลยชะลอตัวลงไปปีนี้ลดลงไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยตั้งแต่ทั้งไตรมาสนะคะตัวที่ 3 ที่ลดลงไปเยอะหน่อยก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้ก็เป็นภาวะการผลิตลดลงลดไป 17.18% นะคะการลงทุนลดการบริโภคลด IC กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ลดตามนะคะหรือเอาไปใช้ในกลุ่มเรื่องไฟฟ้าอะไรด้วยนะคะก็ลดลงตามกำลังซื้อที่อ่อนตัวลงตัวที่ 4 นะคะที่มีการลดลงค่อนข้างเยอะก็คือคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะเป็นกลุ่ม Hard Disk Drive นะคะตามความต้องการคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ต้องการอุปกรณ์จากการจัดเก็บลดลงอุปสงค์ของประเทศคู่ค้าชะลอตัวนะคะเสร็จตามการผลิตของตามการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะแล้วก็ การเข้ามาแทนที่ของ Solid State ก็ มีเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ค่ะอันนี้แล้วก็มีน้ำตาลนะคะน้ำตาลก็ลดลงไป 7% ในนี้ก็เป็นช่วงเนื่องจากผลผลิตน้อยกว่าปีก่อนนะอันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนักค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัว MPI ไตรมาสแรกของปี 67 นะคะ6ตัวประมาณ 3.65 ซึ่งจริงๆก็สอดคล้องกับ ดัชนีทางเศรษฐกิจอื่นๆนะคะเมื่อกี้นี้เราประชุมในคณะกรรมการดัชนีเนี่ยก็มีทางผู้แทนของ สภาพัฒน์นะคะ ทางแบงก์ชาตินะคะแล้วก็ทางสสคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ทำให้การคาดการณ์ดัชนีทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มลดลงนะซึ่งเมื่อวานนี้ทางสสคก็ได้ชี้แจงรายงานคาดการณ์การภาวะทางเศรษฐกิจก็ คาดการณ์ปรับตัวลดลงนะคะก็เป็นไปตาม เศรษฐกิจโลกเลยค่ะนะคะนี่ก็เป็นภาพรวมนะของMPI ของไตรมาสแรกของปี 67 นะคะทีนี้มาดูเรื่องการส่งออกค่ะอันนี้ก็จริงๆทาง กระทรวงพาณิชย์ก็ได้รายงาน ภาพรวมของการส่งออกไปแล้วนะคะว่าเราเริ่มติดลบนะคะเริ่มติดลบเป็นเดือนแรกนะภาพรวมเนี่ยติดลบไป 10.9% นะคะมูลค่ารวมอยู่ที่ 14,960 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหดตัวหรือติดลบไป 10.9 นะคะหดตัวเป็นเดือนแรกนะคะเนื่องมาจากที่ทางกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงก็คือฐานสูงในปีก่อนหน้า นะคะไตรมาสแรกเนี่ยติดลบไป 0.24 นะคะ ในกลุ่มของสินค้าอุตสาหกรรมที่ไม่รวมทองคำอาวุธรถถังเนี่ยก็หดตัวนะคะติดลบไป 7.6 หดตัวเป็นเดือนแรกเหมือนกันนะคะ โทษนะคะสินค้าไม่รวมทองคำอาวุธรถถังติดลบไป 6.2 นะคะ ตัวที่ไม่รวมทองคำติดลบไป 7.6 แต่ว่าไม่รวมทองคำอาวุธรถถังติดลบไป 6.2 นะซึ่ง หดตัวไปเดือนแรกแต่ว่าถ้าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยของไตรมาสแรกเนี่ย3เดือนเนี่ยยังขยายตัวอยู่ร้อยละ 0.81 นะคะสินค้าที่หดตัวหลักๆเดือนมีนาคมก็เป็นพวกเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะคะแผงวงจรไฟฟ้ารถยนต์สันดาปภายในรถปิกอัพเครื่องปรับอากาศเตาไมโครเวฟเม็ดพลาสติกนะคะผลิตภัณฑ์ยางนะคะสำหรับสินค้าอุตสาหกรรมที่ส่งออกขยายตัว ในไตรมาสแรกก็เป็นพวกเหล็กก่อสร้างค่ะเครื่องคอมพิวเตอร์พรินเตอร์อัญมณีเพชรพลอยแล้วก็อลูมิเนียมนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีการบวกและการติดลบนะคะแต่ว่าในเดือนนี้ก็เราเห็นการติดลบในเรื่องการส่งออกเป็นเดือนแรกนะคะในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาน่าจะ10กว่าเดือนแล้วมั้งที่เรา รู้สึกว่า ไตรมาสสุดท้ายของปี66มีการขยายตัวต่อเนื่องนะคะก็มีคำถามมาที่สศอ.เหมือนกันว่าทำไมในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมีการขยายตัวในการส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะแต่ทำไม MPI มันติดลบมา3เดือนนะคะแต่ว่าส่งออกก็ขยายตัวก็เริ่มเห็นติดลบไปด้วยกันแล้วนะคะของเดือนนี้แสดงว่ามีการก่อนหน้านี้อาจจะมีการ draw down ดึงสต็อกออกมาขายนะคะก็เลยทำให้ ช่วงแรกเนี่ย มีการติดลบในส่วนของการผลิตแต่ว่าการส่งออกยังไปได้นะเดือนนี้ก็จะเห็นการหดตัวไปในทิศทางเดียวกันทั้งส่วนของการผลิตแล้วก็การส่งออกด้วยนะคะ ค่ะต่อเลยค่ะ ส่วนของการนำเข้านะคะจริงๆการนำเข้าในกลุ่มสินค้า ไม่รวมทองคำเนี่ยขยายตัวนะคะอยู่ที่ร้อยละ 1.99 นะคะก็ในหมวดสินค้าพวกกลุ่มเชื้อเพลิงความจริงสอดคล้องกับตัว MPI ในกลุ่มของปิโตรเลียมนะคะเพราะว่ามีการบริโภคเพิ่มขึ้นตรงนี้ขยายเยอะตั้ง 38.28% นะคะสินค้าทุนก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น 11.41% พอมาดูในสินค้าทุนเนี่ยที่ขยายตัว 11.41% เนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเครื่องอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และก็ส่วนประกอบขยายตัวร้อยละ 176.6.98 เลยนะอันนี้เยอะมากนะคะเพราะว่า หยุดการนำเข้าในส่วนนี้ไปพอสมควรก่อนหน้านี้มีการนำเข้าในกลุ่มเครื่องจักรเยอะนะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เอามาใช้ประกอบกับเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆที่นำเข้ามาในขยายตัวค่อนข้างสูงนะคะ ในไตรมาสแรกขยายตัวไป 15.50% นะคะสำหรับกลุ่มที่หดตัวเลยนะคะอันนี้ก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มการนำเข้าวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปซึ่งก็จะมีผลกับการผลิตในเดือนต่อไปในเดือนต่อไปนะคะกลุ่มนี้มีการหดตัวประมาณสัก 6.08% นะคะ year on year แล้วก็ถ้ารวมทั้ง3เดือนก็หดตัวไปนิดหน่อยนะคะ 0.03 นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการผลิต ภาคการผลิตของ MPI นะคะสำหรับ การเตือนภัยด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมถ้ามองใน ภาพรวมทางด้านดัชนีที่เกี่ยวข้องกับ ดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจซึ่งก็จะมีหลายตัวที่เราเอามาใช้นะคะอย่างเช่นดัชนีปริมาณสินค้านำเข้าของไทยนะคะที่เมื่อกี้เราพูดไปนะคะดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจในรอบ3เดือนนะคะดัชนีความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมในรอบ3เดือนนะคะแล้วก็ดัชนีภาคอุตสาหกรรมของไทย ในระยะต่อไปนะคะก็จะเห็นว่า ติดลบน้อยลงนะคะเรียกว่าเฝ้าระวังลดลงก็หมายความว่าแนวโน้มในช่วงเดือนเมษายนหรือว่า ในช่วงของไตรมาสถัดไปเนี่ยมีสัญญาณฟื้นตัวในระยะสั้นนะคะ การลงทุนเนี่ย ยังดีอยู่เป็นปกตินะคะยังปกติอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาจากนโยบายมาตรการส่งเสริมการลงทุนของรัฐบาลเริ่มส่งผลนะคะซึ่งเราก็มองว่าหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่มมีการผลิตในปี 2567 อย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่ะที่ตามมาตรการส่งเสริมการผลิตในยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เริ่มมีการผลิตแล้วในปี 2567 นะคะไตรมาส 2 เนี่ยอาจจะเห็นการเพิ่มของการผลิตในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นบ้างนะคะก็นอกนั้นก็ยังอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังแต่ว่าก็มีสัญญาณดีขึ้นนิดหน่อยนะคะขออนุญาตไปเลยค่ะ ค่ะทีนี้มาคำถามนะคะคือก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวก็มีการขึ้น ราคาน้ำมันดีเซลไป50สตางค์นะคะจากที่เราตรึงราคาน้ำมันดีเซลมานานนะคะแล้วก็จนกระทั่งภาวะกองทุนน้ำมันเนี่ยเป็นลบสูงมากก็ ชะลอไม่ไหวนะคะแล้วก็ประกอบกับหลายเหตุผลเนี่ยก็เลยทำให้มีตัดสินใจปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลไปที่50สตางค์ต่อลิตรตอนนี้ก็อยู่ในราคาที่ 30.94 บาทต่อลิตรนะคะมีผลตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 67 ที่ผ่านมาสาเหตุสำคัญก็มาจากการลดการผลิตนะคะน้ำมันนะคะซึ่งทางกลุ่ม ซาอุดิอาระเบียก็รัสเซียซึ่งเป็นผู้นำการผลิตน้ำมันดีเซลของโลกเนี่ยก็ยังลดกำลังการผลิตน้ำมันอยู่นะคะจนทั้ง จนถึงเดือนที่ก็ประกาศมาล่าสุดนี้ก็ถึงเดือนมิถุนายนนะยังคงการผลิตเท่านี้นะลดลงไปอีกนิดหน่อยนะยังไม่เพิ่มนะคะแล้วก็ความขัดแย้งในอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยก็กระทบผู้ส่งออกหลักด้วยนะคะหนี้สินของน้ำมันกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ระดับสูงก็ จากการตรึงราคาน้ำมันดีเซลต่อเนื่องมานานนะคะก็ทำให้หนี้สินมันสูงแล้วก็ราคาน้ำมันก็ไม่ได้มีท่าทีจะลดลงด้วยก็เลยทำให้ยังไม่ได้สามารถจะเก็บเงินส่วนต่างเข้ามาได้นะคะทีนี้ในส่วนของทางสศอเองเนี่ยค่ะเราก็เลยมาวิเคราะห์นะคะว่าจากภาวะที่ราคาน้ำมันดีเซลสูงขึ้นเนี่ยอุตสาหกรรมใดที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงบ้างโดยดูจากปริมาณสัดส่วนการใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยอัตราการผลิตสูงอันนี้เอาแบบโดยตรงนะคะยังไม่รวมค่าโลจิสติกที่เพิ่มขึ้นจากการใช้น้ำมันดีเซลในการขนส่งนะคะอันนี้เอาแบบเอามาใช้ในการผลิตนะคะกระทบมากที่สุดเนี่ย ก็อันนี้ก็ที่มาเนี่ยจากการหารือกับทาง สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยนะคะว่า กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบทำให้ของต้นทุนเพิ่มขึ้นโดยตรงอ่ะมีประเภทใดบ้างกลุ่มแรกก็เป็นเหล็กและเหล็กกล้าค่ะกลุ่มนี้ใช้น้ำมันดีเซลอยู่ประมาณ 7.93% นะคะของต้นทุนการผลิตรวมก็กลุ่มที่รับผลกระทบแน่นอนนะคะ 50% แน่นอน 50 สตางค์เนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนแบบอยู่แล้วนะคะกลุ่มที่2ก็เป็นฟอกและย้อมผ้าค่ะอันนี้ใช้อยู่ประมาณ 6.31 นะคะเคมีขั้นพื้นฐานใช้ดีเซลประมาณร้อยละ 4.82 4นะคะเป็นปูนซีเมนต์นะคะก็ใช้ในเป็นเชื้อเพลิงในการเผาเพื่อที่จะทำซีเมนต์นะคะก็ 4.43% โลหะค่ะผลิตภัณฑ์โลหะก็ใช้ 4% นะคะแก้วและผลิตภัณฑ์จากแก้ว 4.74 นะคะแล้วก็เสื้อผ้าและสิ่งทอใช้ 2.53 ส่วนใหญ่ก็เป็นการใช้เนื่องจากใช้เป็น พลังงานในการแปรรูป ในกระบวนการผลิตนะคะอันนี้ก็จะได้รับผลกระทบแน่นอนเลยนะคะซึ่งจะมองว่าจะมีผลกระทบกับตัว ต้นทุนวัตถุดิบที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ย จากน้ำมันดีเซล ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีผลกับ การผลิตไฟฟ้าด้วยนะคะของไทยส่วนหนึ่งเราก็ใช้น้ำมัน เป็นตัว วัตถุดิบ ด้วยนะคะในสัดส่วนหนึ่งซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบกับราคาค่าไฟนะคะซึ่งก็ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.เนี่ยก็มีมติปรับขึ้นค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม67อยู่ที่เป็น 5.43 บาทต่อหน่วยนะจากเดิมเนี่ยลดลงไป ก่อนหน้านี้เราลดลงไปเยอะนะไม่ถึง4บาทนะ3บาท80แต่มา78ก็มาที่5บาทก็ค่อนข้างเยอะนี่พี่ไม่แน่ใจตัวเลขมันจะ4นิดๆไปก่อนละแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็คือประมาณ 5.43 ของเดือนพฤษภาคมนะตอนนี้เรายังใช้4บาทป่ะ เกือบ4บาทอยู่นะคะก็อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะคะว่าอันเนี้ยมีผลกระทบในเรื่องต้นทุนภาพรวม แน่นอนนะคะแน่นอนเลยเพราะว่า ถ้าเราไปดูเรื่องของค่าไฟในประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศที่เป็นประเทศอุตสาหกรรมคล้ายๆกับเราเนี่ย ค่าไฟฟ้าเขาก็ต่ำกว่านี้นะคะมันก็ทำให้ ความสามารถในการแข่งขันของไทยก็อาจจะต้อง ลดลงไปอีกแล้วก็ผู้ผลิตก็ต้องปรับตัวมากขึ้นในส่วนของค่าไฟฟ้าที่กำลังจะเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะก็อันนี้ก็เป็น ปัจจัยที่จะทำให้ MPI ของเดือนพฤษภาคมเมษายนพฤษภาคม จนถึงกระทั่งเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะมีผลกระทบบ้างนะคะก็อยู่ในส่วนของการเฝ้าระวังซึ่งต้นทุนน้ำมันก็เป็นต้นทุนสำคัญนะคะก็น่าจะหมดนะคะสำหรับสาระสำคัญในการให้ข้อมูลเรื่อง MPI ในเดือนมีนาคม 2567 รวมทั้งไตรมาสแรกของเดือนมีนาคม 2510ของ ปี 2517 ด้วยนะคะภาพรวมทั้งหมดก็คงมีเท่านี้ค่ะคำถามค่ะมีคำถามไหมคะ เชิญค่ะ มีคำถามไหมคะ ยังไม่มีนะคะ วันนี้ก็คงจริงๆไม่ได้ต่างจากที่คาดการเอาไว้นะคะแล้วก็จริงๆเป็นการที่เราเนี่ยเคยคาดการไว้แล้วล่ะว่าปีนี้ก็คงยังอยู่ในแดนลบนะคะแต่ว่าก็ คาดการณ์ว่าเดือนหน้าก็อาจจะดีขึ้นใน บางสาขาอุตสาหกรรมแล้วกันนะคะถ้าไม่มีคำถามอะไรนะคะก็พี่ก็ขออนุญาตจบการแถลงข่าวดัชนีอุตสาหกรรมของเดือนมีนาคม 2567 นะคะแล้วก็ไตรมาสแรกของปี 2517 ไว้แค่นี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางน้องสื่อมวลชนนะคะจากทางออนไลน์แล้วก็ในที่มาออนไซต์ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทางช่อง 5 นะคะ กรุณามาร่วมการแถลงข่าวที่ห้องที่สศอ.นะคะแล้วก็มี น้องๆทางสื่อมวลชนก็ยังสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่สนใจทุกๆคนก็ยังติดตาม การแถลงข่าวการแถลงข่าวดัชนีของสศอ.มาอย่างต่อเนื่องนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะค่ะขอบคุณละสวัสดีค่ะ